วาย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 
มี
โอ้โหมั่วเลย สวัสดีครับ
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 พบกับรายการ
Voice me please
มีความสุขได้ไม่มีใครสาปไว้ ต้องพูดช้าๆนะครับ เพราะว่า
ใช่
ไม่ได้พูดนานครับ
เออ
เราหายกันมาประมาณโอ้เป็นเดือนเป็นเดือนนะ
แล้วต้องพิสูจน์ว่าเตะปี๊บดังอยู่หรือเปล่า
ใช่
มา
เดี๋ยว
เมียไม่แก่
ระหว่างระหว่างหายไปพี่พี่นิวเห็นว่าตอนนั้นไปกิจกรรมที่อุบล
อ่าใช่
อ่าพี่นิว
อ่าพี่นิวเล่าหน่อยว่าไปอุบลนี่ยังไงเป็นยังไง
ก็อุบลก็มีเด็กครับ เหมือนที่กรุงเทพ
มีคนแก่ด้วยป่ะมีคนแก่ด้วยป่ะ
มีมีมีแต่เด็กที่อุบลเขาจะ
อ่า
เขาจะพูดภาษาคล้ายๆเรา
อ่า
อ่า
อ่ะพี่พี่แท่นสาธิตหน่อยเด็กอุบลสำเนียงสำเนียงได้ไหม
อุบลอ่าอันนี้เฮ็ดจังไดอ้าย
นี่
อ่าอย่างนี้
เอ้ แต่ว่าอุบลเนี่ยเขาจะมีสำเนียงของเขานะจะต่างกับอุดร
ใช่ครับ แต่เวลาเราคุยกับผู้ใหญ่ที่แบบเขามาจากภาคอีสานใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วเราแบบเราเป็นคนกรุงเทพหรืออะไรเงี้ย เวลาเขาคุยอะเขาก็จะแบบพยายามพูดกลางให้เรา
ใช่ใช่
เข้าใจมากที่สุด เด็กว่าไงครับ ไม่ครับ จัดชุดใหญ่เลยครับ
ก็เขาไม่รู้ว่ะพี่
ไม่ครับ แล้วกี่แล้วกี่คนครับ มาเป็นฝูงครับ ฝูงละประมาณสิบแปดคน
ก็ไปทำอะไรพี่ไป
พูดไปเออเราไปออกบูธครับกิจกรรมเอ่อวันวิทยาศาสตร์ครับ
อืม
ซึ่งแบบจะมีเด็กมาทำกิจกรรมกัน ซึ่งเวลาเด็กเขามาเนี่ยเขาก็จะแบบมากันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ
อ่าฮะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาจะซึ่งหลายรอบแล้ว แต่ละคนเนี่ย เขาจะพูดเรื่องของตัวเอง
ครับ
เช่นเอ่อคนนี้ไปเจออะไรมา คนนี้อยากได้ของขวัญ คนนี้อยากได้เข็มกลัด คนนี้ชอบ Angry Bird
อ่า
คนนี้ชอบการ์ตูน คนนี้นารูโตะ คนนี้โมกุลว่ากันไป
ครับ
อืม
แต่ละเรื่องแต่ละราวครับ แต่ว่าเขา
ก็อยากให้เรา
พูดซาวแท็กใส่เรา
อ๋อ
ทั้งหมดแล้วพูดพร้อมกัน ถ้าถ้าเกิดว่าสมมุติเราฟังไม่ทันเขาจะดึงเสื้อให้เราสนใจเขา
อ๋อ
อ่า
อายุประมาณเท่าไหร่ครับอายุ
ก็ปหนึ่งปสองปสามไม่เกินปสาม
ปสอง ไม่เกินปสาม
แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นใหญ่หน่อยก็เป็นเซตปสี่ปห้าปหกเนี่ยจะเริ่มแบบว่าชอบคนนั้นรักคนนี้อะไรเงี้ย
อ่า
อย่างอย่างคนหนึ่งก็จะชอบชอบน้องตี้
เออกิจกรรมเราจะมีทำอะไรพี่
เออเราก็จะมีทดลองไข่สุกไข่ดิบครับว่าเออคือเอาไข่มาสองฟองแล้วก็จากการหมุนเนี่ยเราจะรู้ว่าลักษณะของไข่สุกไข่ดิบเนี่ยถ้าเกิดมันหมุนเนี่ยมันจะต่างกัน
อืม
ไข่สุกเนี่ยก็จะหมุนเป็นลูกข่างเลย
เป็นลูกข่าง
เออ
ในขณะที่ไข่ดิบเนี่ยก็จะหมุนแบบไม่เป็นสเปซสปะ
แบบแบบ
อ่า
อ่า แล้วรางวัลที่เราให้นี่เป็นอะไร
เป็นเข็มกลัดครับก็คือก็คือว่าเขาจะทำเขาจะวาดรูปแล้วก็เอารูปเนี่ย
เข็มกลัด
อืม
มาปั๊มเป็นเข็มกลัด ซึ่งเข็มกลัดเนี้ยมันจะเป็นแบบของเขาเองเลยจากการวาดของเขาเขาจะเขียนชื่อก็ได้
อืม
บอกรักน้องตี้ก็ได้อะไรอย่างนี้อ่า
ก็ก็จริงๆเข็มกลัดเข็มกลัดของทางทางเราเนี่ยจะเป็นแบบเป็นตาสัญลักษณ์
อ๋อ
ที เค Park ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเด็กสองคนนั่งรถ
อ่าใช่ รถรถตู้รถตู้
แต่ว่าแต่ว่าบางแต่ว่าบางทีเราก็อยากให้เขาแบบวาดเองเงี้ยเราก็หันหลังให้เขาแล้วก็ให้เขาวาดเอง
อ่าฮะ อ๋อคือเราไม่หันหน้าดูเขาเราหันหลัง
เออ หัน
นั่นไม่ใช่ละครับกระดาษครับไม่ใช่ผม
พลิกพลิกพลิก
กระดาษเราเราพลิกกระดาษให้มันแบบว่าเป็นด้านขาว
อ่า ทั้งหมด
เสร็จแล้วเราก็วาดเสร็จแล้วแต่ว่าเราจะเขียนตาทีเค Park ไปด้วยซึ่งเด็กซึ่งเด็กเนี่ยก็เขาก็จะไม่เขียนเขาก็อยากจะวาดอะไรเขาก็วาดใช่ไหมพี่เขาจะเขียนรัก พ่อรักแม่รักพี่รักน้อง เหมือนกับที่เราเคยไปเมืองทองธานี ใช่ไหมพี่อันนั้นผมไปทำพลาดไว้ก็ไปวาดรูปให้ครับต่อแถวสี่สิบกว่าคน
อ่าฮะอ่าฮะ ยาวเหยียด
มือหงิกนะ
ส่วนใหญ่ให้วาดรูปอะไร
แบบ วาดรูปแบบวาดรูปตัวเอ่อวาดรูปตัวเองแบบการ์ตูน อย่างเงี้ยแล้วก็สีโคปิกผมก็หมด
อ่าอ่า อธิบายสีโคปิกสำหรับคนที่ไม่รู้สีโคปิก
เออเดี๋ยวอันนี้สำหรับเด็กเอ่อเด็กที่แบบว่าไม่เคยไม่ไม่รู้แล้วก็อยากจะเรียนทางนี้ครับสีโคปิกก็คือสีที่ เอาไว้ใช้ลงการ์ตูนครับทางญี่ปุ่น
อ่าฮะอ่าฮะ
สีโคปิกจริงๆมันก็คือ marker ครับมันเป็นเหมือนตาม้าปากกาตาม้าครับ
อ่าฮะ
จริงๆเราเรียกปากกา marker แต่ว่าของโคปิกเนี่ยมันจะใช้สารเคมีชนิดหนึ่งที่สามารถลงทับแล้วสีจะไม่ทับเป็นชั้น
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดใช้ตาม้าเนี่ยมันจะทับกันเป็นชั้นแบบชัดเจนถ้าเกิดเคยใช้ตาม้าลงนะครับ
อืมอืมอ๋อ
ซึ่งแท่งหนึ่งเนี่ยจะแพงนิดนึงก็อาจจะร้อยสี่สิบกว่าบาท
แท่งละร้อยสี่สิบอืมต่อสีด้วย
ต่อสีประมาณนะครับสีเติมก็ร้อยแปดสิบครับ
อ่าฮะ
สำหรับคนที่จะใช้ สำหรับการเรียนนิเทศเอ่อเรียนศิลปะ ศิลปศาสตร์ศิลปกรรมพวกวาดรูปอะไรเงี้ย
ศิลปกรรมครับไม่ใช่ศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์เรียนภาษาวะพี่
<laughs> ใช่
<laughs> ตัวครับตัวครับก็อย่างนั้นครับสีโคปิกผมหมด
อืม
ซึ่งก็ รวมไปถึงการออกบูธที่ โรงเรียน
จิตรลดา
จิตรลดา
จิตรลดาครับ จิตรลดานี้เราเรามีความเขาเรียกอะไร เราปลื้มมากเด็กโรงเรียนจิต
ป่าปลื้มป่าปลื้ม
เด็กจิตรลดานี้ ผมเป็นเด็กโรงเรียนรัฐบาลมาตั้งแต่เด็กเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าผมเป็นเด็ก <laughs> ก็ผมเป็นเด็กเด็กโรงเรียนรัฐบาลซึ่งโรงเรียนจิตรลดาเป็นเอกชนหรือรัฐบาล
เป็นรัฐบาล
เป็นรัฐบาลครับแต่ว่าเป็นรัฐบาลที่
รัฐบาลครับ
ผมเห็นรู้สึกว่าเด็กโรงเรียนนี้จะมีจะมีความแตกต่างจากโรงเรียนอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะไปไม่เยอะนะ
อือฮึ
คือเขาจะมีความคิดการอ่านเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะกับเด็กทั่วไปที่ผมเห็นตามแถวบ้านผมอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเช่นยังไงพี่พี่นิวเล่าได้ไหมครับผมผมไม่ค่อยไปคุกคีกับเด็ก
อืม
ความคิดความอ่านของเขานะครับก็คือเขาจะมีเอ่อมีระเบียบ
ครับ
อือฮึ
เป็นเด็กที่แบบมีระเบียบเรียบร้อยอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะแปลว่าไปเข้าห้องน้ำจริง
ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เป็นการโดดไม่ได้เป็นการหนี
ๆใช่แล้วก็อย่างสมมุติว่า
อืม
พ่อแม่บอกว่าให้ไปวิ่งเล่นได้เท่านั้นเท่านี้อย่าไปไกลเขาก็จะก่อนจะไปไกลมากกว่านั้นเขาจะเดินมาขออนุญาตแล้วก็ยกมือไหว้ไปด้วยพูดไปด้วย
เขาก็จะไป อือฮึ ครับ
พ่อคะหนูขออนุญาตเลยตรงนั้นไปหน่อยนะคะเพราะว่าอะไร
อ่าเพราะว่า
นี่คือเด็กปหนึ่งครับ
อืม
เออใช่ไหม
แล้วบอกเหตุผลด้วยครับและ
ครับ
ปหนึ่งปหนึ่งก็จะมีอยู่สี่ห้องใช่ไหม
และ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็จะมีห้องเด็กดีอยู่สามห้อง
<laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งผมผมผมกับพี่แท่นใช่ไหม
อ่าฮะ
กำลังกำลังจัดไอ้นี่กันอยู่ก็มีเด็กคนหนึ่งครับ ตัวผมเอาผมตั้งๆตัวขาวผู้ชาย
อ่าตัวขาวผู้ชาย
ก็มาถมาถามพี่มีอะไรนะพี่เขาเขาพูดว่าอะไรลอง
อะไรแบบเหมือนประมาณแบบโดนรุ่นพี่แกล้งอ่า
เออเหมือนกับรุ่นพี่เรียกไปอย่างเงี้ย
รุ่นพี่เรียกไป
เออเหมือนเรียกไปแล้วเด็กก็ไม่เข้าใจว่าเออนี่คือเวลาเรียนของฉันแล้วมาเรียกไปแล้วฉันไปทำอะไร
อืม
ซึ่งก็มาถามว่าไอเนี่ยถ้าเกิดเขาเขาเขาต่อยผมผมจะทำยังไงแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบอกครูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาก็มาแจ้งกับผมซึ่งผมก็งงๆว่าเขาเขาเขาจะพูดอะไรเขาจะพูดอะไรแล้วบอกอ่ะถ้า
เกิดอะไรกันขึ้น
ขึ้นไปเรียนเถอะผมบอกให้ขึ้นไปเรียนไม่ต้องไปสนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูเขาติดต่อเอง
อืม
เด็กก็เดินขึ้นไปโดนครูด่าหน้าห้องหน้าหน้าชั้นว่า คือเด็กคือผมก็รู้สึกว่าเด็กเขา เขาเรียกไงอ่ะเขาแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มี มีกฎมีเกณฑ์อ่ะ
ใช่ครับ
เด็กมีกฎระเบียบซึ่งเขาจะไม่ไม่ไม่เลินเล่อทำไปเลยอะเขาจะถามก่อนว่าอย่างนี้ดีไหมไม่ดีไหมอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ซึ่งซึ่งโรงเรียนนี้เขามีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนที่ผมไม่เคยเห็นก็คือต้องให้ผู้ปกครองมารับ
อืม
ไม่มี
อืม
ตอนแรกผมผมนึกว่ามันไม่ใช่โรงเรียนปกติเวลาโรงเรียนนะครับหน้าโรงเรียนเขาจะมีของขายแผงลอย
อ่าฮะ
ขายของแบบจุกจิกแต่โรงเรียนนี้ผมไม่เห็นหน้าโรงเรียนไม่รู้ว่ายังไงคือไม่มีของขาย มีมีหน้าโรงเรียนแต่ว่าว่า
มันจะหน้าโรงเรียนไง
มีหน้าโรงเรียนแต่ว่าไม่มีของขายหน้าโรงเรียนไงซึ่งโรงเรียนผมเนี่ยมันจะมีพวกไพ่ยูกงยูกิของเล่นอะไรห้าบาทสิบบาทขายโรงเรียนนี้คือเขาบอกว่ามันจะมีการลงชื่อ อ่าเขาเรียกอะไรนะลงชื่อผู้ปกครองมารับ
อ่า
นักเรียนที่กลับ แล้วก็พาเด็กกลับ โดยที่ทุกคนต้องมีคนมาส่งมารับ
อืม อ่า
ใช่ หรือไม่ก็ต้องมีผู้ปกครองดูในการกลับบ้านว่าเออดี แล้วเด็กแล้วเด็กที่นี่ตอนเราเอาคอมไปลงวิกี่ตัวนะพี่
สี่สี่เครื่อง
สี่ตัวครับ เด็กเด็กก็ลุมลุมล้อมตั้งแต่เด็กประถมยันเด็กอนุบาล แต่พอแต่พอเล่น
อืม
พอให้เขาเลิกเขาก็เลิกนะพี่
ตรงเวลา
อ่าตรงเวลา
เขาเขา มันจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งตึงตึงตะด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 ึงตึงตึง
ตึงตึงตึง ตึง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 
เพลงค้างคาวกินกล้วยซึ่งได้ยินเนี่ยเด็กเอาเอาเอาของที่ทำอยู่อะ
อ่าฮะ
ฝากเลยนะพี่พี่ฝากของหน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะแบบ เขาบอกฝากไว้กับพี่หน่อยนะเดี๋ยวหนูมาทำต่อผมก็บอกเอาหนูเก็บไว้เดี๋ยวมาทำต่อเขาเอาของมาดูมาให้พี่ดูว่าจะได้ทำต่ออะไรอย่างนี้แล้วเด็กก็จะเดินไป
อ่าฮะ
ด้วยการรู้หน้าที่ของเขาอะ
อืม
อือฮึ
ใช่เด็ก แล้วเวลาเขามีปัญหาแล้วเขาจะถามใช่ไหมพี่มีมีคำถามอะไรไหมพี่คำถามแบบที่แบบเราเห็นแล้วแบบปิ๊งเลยอะแบบเออเด็กก็ถามได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
มีไหมพี่
เด็กมันถามได้ยังไงหรือเปล่า
เออเออเหมือนเออเออเด็กเด็กถามได้ยังไงแล้วแล้วคิดอะไรอยู่ถึงถามอย่างนี้อะไรเงี้ยมีไหมครับเอ้ยไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเด็กแก่แดดนะครับแต่ว่ามันเป็นคำถามที่ เขาเรียกอะไร อาจจะต้องใช้การคิดวิเคราะห์เยอะขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเช่นยังไงพี่
คือตอนผม เอ่อติดพรม ในกิจกรรมเนี่ยเขาจะต้องแบบมีการปูพรมนะครับในพื้นที่กิจกรรม
ครับ ครับ
เราก็จะเอาพรมอะเป็นม้วนแล้วก็ปูไปเหมือนเราติดเทป
อืม พรมสีแดงสามอัน
พรมสีแดงสามอันเราก็ต้องปูไปปูไปเสร็จ
ยาว
ด้วยความที่แบบว่าเราติดเทปกาวเนี่ยเราต้องติดให้แน่น
ๆใช่ครับ
เพราะเราไม่อยากให้แบบเตะหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เลยใช้มือหรือว่าใช้ส้นรองเท้า
ครับส้นรองเท้าส้นรองเท้าแบบคัชชู
เก่าๆอ่าใช่หนักๆอะไรเงี้ยทุบ
อ่า อ่าฮะ
เด็กก็เดินมาถามว่าทำไมต้องใช้ส้นรองเท้า
อ่าฮะ
ซึ่งปกติคนทั่วไปถามไหมครับ
อืม
เด็กปกติก็จะคิดเรื่องตัวเองใช่ไหม
ครับ
ไม่ค่อยเอาเรื่องข้างนอกมาคิดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เด็กนี่วิ่งเข้ามาถามถามเป็นกลุ่ม สักพักก็ไปเรียกเพื่อนมาประมาณหกคน
อือฮึ
เขาก็ วิเคราะห์กันว่า ทำไมเราถึงต้องใช้ส้นรองเท้าแล้วพยายามอธิบาย
อือฮึ
แล้วแล้วพอเราเฉลยเนี่ยเขาก็มาดูกันว่าเขาเขาวิเคราะห์ตรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ากระบวนการความคิดของเขาหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นคำถามง่ายๆนะ
ครับ
ทำทำไมนี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ถามอะไรแปลกๆอ่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเขา เขาใส่ซื่อกับการที่จะหาคำตอบ
อือฮึ
กับการที่แบบ ถามคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อือฮึอือฮึ
ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นตรงเนี้ยมันสำคัญมาก
อื
ใช่
ตอนโตขึ้นทำ
ม
ก็
ทำให้คนเราต่างกัน
ใช่พี่นิวก็ให้เขาทำไม่ใช่เหรอครับหรือยังไง
พี่นิวก็เลยให้เขาทำครับ
อ่า
ให้เขาลงมานั่งแล้วก็ อาจจะแบบคือต้องเข้าใจว่าเด็กในโรงเรียนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่แบบ เอ่อเป็นลูกของขุนนางหรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่า หรือคนที่มีชื่อเสียงนิดนึง
ซึ่งซึ่งมี ซึ่งในภาษาเราเรียกว่ามีสกุลลุนชาติ
อ่าฮึ
มีนามสกุลหลายๆนามสกุลที่
ยาวๆยาว
เป็นเอ่อเป็นที่โด่งดังเรารู้จักกันดีเออ
ยาวๆอ่าฮึ ใช่
เราให้ ท่านลงมาทำเลย
เออให้ท่านลงมา
เอ
ๆลูก
ทำ
อ
ของท่านเหล่านั้นลงมาทำเลย
ลูกของท่านเหล่านั้นลงมาทำเลยแล้วก็ มือเปื้อนเทปกาว
อืมฮึ
อ่าฮะ
ตอกโดนนิ้วอะไรเอาเลยทำ
อืม
เอาเลย
อ่
เลย
ทำเลย
า
เออแล้วก็ เขาก็ไม่รู้สึกว่าแบบ เขากลัวกลัวที่จะทำอ่ะเขาทำด้วยความมั่นใจพอทำเสร็จแล้วก็พูดด้วยว่าเออเนี่ยมันทำไมเพราะอะไรอะไรเงี้ยซึ่งผม
อ่า อ่าฮึ
อืม
คิดว่านี่คือสิ่งที่แบบ เราเรียนแล้วเราเรามักจะกลัวว่าแบบเด็กจะได้รับอันตรายจากสิ่งที่ลองเล่นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเราอยู่เราก็ให้เขาเล่นเนาะ
เออ
เออ
อืม
ก็ มันเอ่อเรื่องของเด็กก็มันก็จะโยงไปถึงตอนที่ทำเข็มกลัดครับตอนทำเข็มกลัดนี่แบบว่าจะจะชัดมากเวลาจะเห็นนิสัยของแต่ละคนเลย ซึ่งผม ผมวาด Angry Bird ไป Angry Bird จริงๆแล้วในในเรื่องเนี่ยในในเกมเนี่ยมันจะมีกี่ตัวพี่
อ่าฮะ
แดงเหลืองฟ้าดำขาว
อือฮึอือฮึ
บูมแมลงหนึ่งตัวใช่ครับหกตัวแล้วก็มีตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว มันจะเจ็ดหรือไงนั่นแหละแล้วผมก็วาดลงสีอย่างดีเลยไปแปะไว้ตรงข้างหน้า ผมบอกเด็กทุกคนว่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะถ้าใครอยากวาดเนี่ย มาดู แล้วก็วาดตาม
อ่า
เด็กบางคนก็บอกพี่ผมวาดไม่ได้วาดให้หน่อยในกรณีที่แบบว่ามันขอหลายครั้งผมก็จะวาดให้
อือฮึ
แต่ถ้าเด็กที่แบบว่าขอแบบว่าไม่ได้จริงจังมากอ่ะพี่วาดให้หน่อยผมว่า นี่พี่เอาแบบมาให้ไปดู เขาก็จะแบบว่าไปข้างหน้าเลยนะพี่เขาก็วาดแบบตามอ่ะ
อือฮึ
เหมือนไม่เหมือนเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจ เขาแค่เขาแค่รู้ว่าเนี่ยคือ Angry Bird ก็พอแล้วไง
อืม
ใช่
ขอให้ได้ทำ
ใช่แต่ว่ามีกรณีหนึ่ง
กรณีไหน
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่มาถึง เห็นแบบอยู่ข้างหน้า
อ่าฮะ
เอออันนี้พี่ขอได้ไหม
อ่า
พี่ขอได้ไหมถามว่าขอได้ไหมแล้วก็บอกว่า ผมก็เลยผมนั่งอยู่กับเด็กแล้วผมก็ว่าผมก็สอนเด็กวาดผมก็ ไม่ได้ครับอันนี้เป็นแบบให้เด็กวาดตามครับ
ครับ
ถ้าอันนี้ถ้าถ้าอยากวาดถ้าถ้าอยากได้ต้องวาดเองครับผมบอกงี้
อือฮึ
เขาก็บอกว่า ไม่เอา ถ้าวาดเองมันก็ไม่เหมือนสิ ผมก็บอกว่า
อืม
ไม่ไม่ได้ครับมันเป็นงาน handmade ต้องทำด้วยตัวเองจะดีที่สุดครับเขาก็ทำงานงองอแล้วเขาก็เอาไปทำเองครับ
อืม
สุดท้ายผมไม่รู้เขาเขียนอะไรหรอกนะแต่ผมทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมทำไมทำไมผู้ใหญ่ต้องทำให้รู้สึกว่าสิทธิเด็กกับของผู้ใหญ่เนี่ยต่างกัน
อืมอืม
ซึ่งแบบตอนผมเป็นเด็กเนี่ยเวลาแบบของชิ้นหนึ่งเนี่ยที่แบบเท่ากันอ่ะแต่ครูได้แต่เด็กไม่ได้เนี่ยมันจะรู้สึกแบบเอ้ยทำไมทำไมครูได้ฉันไม่ได้ต่างกันยังไงแล้วต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้เด็กกับครูที่นั่นที่ผมไปอ่ะ เท่ากัน ครูเด็กไม่ได้ครูก็ต้องไม่ได้ต้องทำเองอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบางคน อาการหนักจนถึงขนาดว่า ขอไปทำไปเป็นของขวัญลูกได้ไหมทั้งที่จริงๆแล้วของพวกนั้นมันเป็นของตอบแทนในการทำ
อ่าทำกิจกรรมทำกิจกรรม
บูธ แต่กลับแต่กลับจะมาเอาแต่เข็มกลัดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมก็บางทีก็ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางมันมันทำให้เห็นว่าบางคนเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเพื่อหวัง หวังรางวัลที่ที่จะถึงปลายทางอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้
อืม
ดูขบวนการกระบวนการมันอะเอาแค่แบบว่าจุดปลายทางมัน
แล้วเราก็มีคำคม